ตัวนี้นะครับเราใช้มาตั้งแต่ประมาณเดือน อ่ามีนาละนะครับอ่าเหตุผลก็คือว่าเอามาเปิดข้อมูลเพื่อให้ลูกค้านะผมขาย แอล จี Subscribe นะก็อ่าเอามาให้ลูกค้าดูนะครับอ่านะครับอันนี้ก็อ่าเป็นเรื่องของ การใช้งานนะครับที่เราอยากได้แท็บเล็ตนะครับที่มีหน้าจอที่ใหญ่นะครับอ่าหน้าจอใหญ่นะครับตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นอ่าเรียกได้ว่าเป็นแท็บเล็ต อ่า Samsung Galaxy Tab A เก้า LTE นะครับก็คือเรารับ สี่จี นะครับแต่ว่าตัวนี้ใส่ซิมได้นะครับใส่ซิมได้นะอ่าก็คือใส่ซิมได้ Wi-Fi ได้นะครับแล้วก็อ่าจะเป็น สามจุดห้า ได้นี่ครับนี่ครับ อันนี้จะเป็น Type C อันนี้เป็น สามจุดห้า นะฮะอ่าผมใช้เคสอย่างนี้ครับผมใช้เคสตัวนี้เพราะอะไรมันดึงตรงนี้มาได้ แล้วมันก็มาตั้งได้แบบนี้ครับ นี่มันก็จะตั้งดูหนังได้โดยที่เราไม่ต้องมีตัวตัวตั้งเลยนะครับหรือว่าถ้าเราคุยกับลูกค้าเราก็ถือไว้อย่างนี้ อ่าแล้วก็ให้ลูกค้าดูอย่างนี้นะฮะอันนี้น่าสนใจหรือถือแบบนี้ก็ได้เออมันก็ไม่เมื่อยมือดีนะ อ่าแบบนี้เป็นแม่เหล็กแบบนี้นะฮะอ่าแล้วก็ตรงนี้ครับกล้องครับอ่ามาดูความแตกต่างกันนะฮะว่าตอนนี้มันมีรุ่นล่าสุดออกมาแล้วมันจะเป็น Samsung Galaxy Tab A สิบเอ็ด ครับอ่า A เก้า แล้วมา A สิบเอ็ด นะครับต่างกันยังไงนะฮะอ่าอันดับแรกมาดูส่วนของ อ่าตัว A เก้า ก่อนละกันนะครับแท็บ A เก้า เนี่ยเรียกได้ว่ายังเป็นรุ่นที่น่าสนใจอยู่ถ้าเกิดว่าการใช้งานของคุณแมทกับตัวนี้นะฮะหรือว่าคุณจะเพิ่มนิดนึงไปซื้ออ่า A สิบเอ็ด ก็ได้ลองดูว่ามันต่างกันยังไงนะครับอ่าตัวแท็บ A เก้า ตัวนี้นะครับจะเป็นจอ หกสิบ เฮิร์ตซ์นะฮะคือถ้าคุณดูหนังทั่วไปไม่ได้อะไรของผมมาใช้เปิดข้อมูลเป็นรูปให้ลูกค้าดูอะฮะอันเนี้ยผมก็เลยไม่ได้ใช้อะไรมากนะครับก็ใช้ทั่วไป Facebook YouTube นะครับทั่วไปเล่น TikTok ทั่วไปนะฮะอ่ะกล้องหน้าอยู่ที่สองล้านพิกเซลนะครับแล้วก็เป็น Android สิบสามนะฮะอ่าส่วนของ micro เอส ดี นะครับรองรับนะครับหนึ่งเทราไบต์นะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็น แรมนะครับ แปดทับหนึ่งร้อยยี่สิบแปด ครับอ่ะก็มันจะมีปกติพวกนี้ครับแท็บเล็ตมันจะมีรุ่นแรมสี่แรมแปดอะไรเงี้ยเราเลือกดูราคาต่างกันไม่เยอะนะครับเลือกรุ่นสูงๆไปเลยไม่ช้าครับไม่ช้าไม่แหลกไม่หน่วงนะฮะอันนี้ดีดีอันนี้ดีนะฮะอันนี้อยู่ที่แบต ห้าพันหนึ่งร้อย มิลลิแอมป์นะครับชาร์จไวสิบห้าวัตต์นะครับอ่าก็อ่าตัวนี้นะครับจะเป็น MediaTek Helio จี เก้าสิบเก้า นะครับก็ตัวนี้จะเป็นแท็บ A เก้า ใครสนใจกดเลยครับ อ่าและอีกรุ่นหนึ่งนะครับเพิ่งจะออกมาไม่กี่เดือนนี้เองนะครับจะเป็น Samsung Galaxy Tab A สิบเอ็ด หรือว่า A สิบเอ็ด นั่นเองนะครับตัวนี้เนี่ย คือต่างกันยังไงนะครับใครอยากได้จอ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ครับ อ่ะตัวนี้นะครับลื่นไหลก็มากเลย เก้าสิบ เฮิร์ตซ์นะฮะกล้องหน้าอัปเกรดจาก สอง ล้านพิกเซลเป็น ห้า ล้านพิกเซลจ้ะ นะแล้วก็จะมี Android สิบห้า ครับอ่ะใหม่กว่าแล้ว แต่ว่าเขาใช้ชิปเหมือนเดิมนะ อ่า จี เก้าเก้า เหมือนเหมือนกันนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่เท่ากันนะครับ สิ่งที่ต่างคือ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์จาก หกสิบ เป็น เก้าสิบ แล้วก็จาก สอง ล้านพิกเซลเป็น ห้า ล้านพิกเซลนะครับ กล้องหน้านะ อ่า แล้วก็รองรับ micro SD อยู่ที่ สอง เทนะครับ อ่า ก็แรมแปดทับหนึ่งร้อยยี่สิบแปด เหมือนกันนะครับ ลองเลือกดู แทบจะไม่ต่าง การใช้งานอะไรต่างๆแทบแทบจะไม่ต่างคือต่างที่หน้าจอแล้วก็ต่างที่ความละเอียดกล้องหน้า ซึ่งปกติเราก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้วกล้องหน้าของแท็บเล็ตนะ อ่า ก็อันนี้ก็เป็นส่วนของแท็บเล็ตที่เราเอามาใช้งานนะ ก็เรียกได้ว่าบางครั้งเราไม่ได้ใช้ คอมพิวเตอร์นะครับ เราก็ใช้ตัวนี้แทนนะครับ